สวัสดีครับ GT Review นะครับ วันนี้อยู่กับ Ressonance นะครับ R-030 นะครับ ตัวนี้เป็น B-series นะครับ ก็คือเป็นรุ่น Inlay นกนะครับ เป็นซีรีส์ Inlay นก ปกติแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ทรงนะครับ ตัวนี้วันนี้นำเป็นทรง OM นะครับ มาให้ได้ดูกัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปนะครับ ก็จะมีทรง Dreadnought Cutaway ด้วยนะครับ ทรง Dreadnought เต็มนะครับ ปกติแล้วนะครับโป่งธรรมดาก็จะอยู่ราคา 3,790 บาทนะครับโป่งไฟฟ้านะครับ เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 4,590 บาทนะครับ ตอนนี้ สำหรับใครที่สนใจเป็นพวก Transacoustic นะครับ OS1 นะครับ ก็จะมี ภาคไฟฟ้าอื่นๆอีกด้วยนะครับ OS1 ก็จะอยู่ที่ 1,789 บาทนะครับ บวกจากราคาโป่งธรรมดาได้เลยนะครับ ไม่คิดค่าติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็สำหรับใครที่ กำลังมองหากีตาร์ราคาคุ้มค่าอยู่นะครับ ก็แนะนำเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มมากๆนะครับ ราคาไม่ถึง 4,000 แต่ว่าสเปคไม้ถือว่า จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ
เอาครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงโป่งธรรมดากันบ้างนะครับ
เดี๋ยวก่อนจะฟังเสียงนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาชมคลิปเต็มกันอีกทีหนึ่งนะครับ จะมีคลิปเต็มๆสำหรับ รุ่นนี้อยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามทางช่องทางต่างๆได้นะครับ หรือกดจิ้มตะกร้าได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ